สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DemonKinGz นะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ไขวิดีโอเกี่ยวกับตัวนี้ครับผม <coughs> วิธีการ ซ่อมไฟล์ Windows นะครับ ที่ไม่สมบูรณ์เนาะแล้วก็ อาจจะแก้ไขจอฟ้าได้บางโค้ดนะครับ แล้วก็แก้ไขบางปัญหาได้ เนาะ ผมใช้คำว่าบางปัญหานะคือบางอย่างที่สามารถแก้ได้ เพราะว่าจอฟ้าหรือปัญหาอื่นๆมันไม่ไม่ไม่ได้เกิดจากตรงนี้นะครับก็อันนี้เป็นเบื้องต้นอย่างน้อยก็ทำไว้ก็ดีกว่าไม่ได้ทำคือ Windows ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยได้ลงเองกันนะครับเพราะว่าถ้าลงมาจากที่ร้านเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง driver ที่ทำให้จอฟ้าเอ่อ Windows ไฟล์ Windows ที่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ Windows Update ที่ถูกปิดไว้ หลากหลายปัญหามากๆเลยเวลาที่เราไปลงนะครับเสียสามร้อยแล้วยังต้องมาหงุดหงิดอีกนะครับสำหรับ Windows ที่ไม่ดีพอใช่ไหมครับผมก็แนะนำให้ลง Windows เองนะผมก็ มีวิดีโอสอนลง Windows ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมแนะนำให้ไปดูกันนะครับลง Windows เนี่ยภายในห้านาทีอาจจะมีการปรับแต่งก็แล้วแต่ว่าคุณน่ะลงวินโปรแกรมอะไรบ้างหรือปรับแต่งอะไรบ้างนั่นคือหลังจากนั้นแล้ว แต่ แค่ลง Windows เนี่ยห้านาทีผมก็ลงเสร็จแล้วนะครับสำหรับลงใน เอส เอส ดี นะครับง่ายและถูกแต่คือแฟลชไดรฟ์ตัวเดียวเนี่ยคุณได้เรื่อยๆไม่ต้องไปเสียค่าลง Windows สามร้อยต่อครั้งคือลงฟรีแล้วก็ลงเองมันดีที่สุดอ่ะก็ที่จะมาแก้ไขวินไอวิดีโอตัวนี้นะครับเพราะว่าหลากหลายปัญหา บางคนยังเป็นอยู่เช่นตัวนี้นะครับเขาไม่ได้เอาไปค้นหาใน Google เพิ่มเติมนะครับ เนาะ ก็เนี่ยก็เข้าแค่ Google เนี่ยแค่มาแค่นี้ครับผม ปุ๊บ แล้วก็ลองอ่าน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 ดู ถ้าเราไม่เก่ง ไม่เก่งทำเองก็ลองดูวิดีโอก็ได้วิดีโอเขาจะสอนทำอยู่ ก็แนะนำให้กดเข้าไปแล้วก็ดูว่าเอ่อยอดยอดไลค์เนี่ยเยอะกว่า dislike ไหม คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างถ้าบอกว่าเขามัน it work อะไรอย่างเงี้ยครับคือพยายามสังเกตเนาะ ใช้วิจารณญาณในการดูในการรับชมของเขานะครับว่ามันสามารถแก้ไขได้จริงไหม แล้วเราก็ลองทำตามดูถ้าทำตามแล้วมันหายโอเค นั่นคือเราสามารถแก้ไขได้ตัวเองได้นะครับ นั่นแหละเนาะ ผมถ้าให้ผมมานั่งแก้ทุกๆอันที่ทุกคนพิมพ์มาเนี่ยตายแน่ๆนะครับ เพราะว่าโค้ดจอฟ้าหรือโค้ดต่างๆเนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นพันนะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะครับผมอาศัย Google ช่วยงาน นะครับผมก็แบบ หัดสังเกตหรือว่าเอ่อ ประมาณนั้นแหละแล้วก็ลองแก้ไขตามที่ ใครที่เคยเป็นมาแล้วเขาเอามาบอกต่ออะไรเงี้ยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยผมเดาเลยว่า Windows Update เขาปิดอยู่นะครับ อืม ก็เนี่ย เนี่ยพยายาม Google ดูนะครับ ถ้าอันนี้ อันนี้คือ คือไม่เจอไฟล์นะครับ แล้วก็ไฟล์สมบูรณ์อะไฟล์ Windows สมบูรณ์นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ คอมเมนต์ผมไม่ได้ตอบเพราะว่าผมทำคนเดียวแล้วผมทำงานหลายอย่างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมก็พยายามทำวิดีโอออกมาให้มันเอ่อโอเคที่สุด สามารถช่วยเหลือทุกคนได้มากที่สุดนะครับ มันอาจจะช่วยได้ไม่หมดก็นั่นแหละตามนี้แล้วกัน ก็เสียดายวิดีโอนี้อยู่เพราะว่าผมต้องการอัพอันใหม่ไปแทนให้มันดีกว่าเดิมนะครับ เราก็มาดูอันแรก เราทำเหมือนเดิมเลยครับผม แต่เราทำคนละที่ อันนี้คือทำผ่าน ซี เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นให้เรามาเช็คอันนี้ก่อนครับผม มาที่ปุ่ม Start นะครับผมกดตัว S นะครับ ตัว S Service นะครับ อ่า S E R V I C E S นะครับ Service กดเข้าไป แล้วก็กดที่ตรงไหนสักตัวหนึ่งนะครับ กด W นะครับ W ผมอาจจะไม่เก่งการเรื่องออกเสียงหรือเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ต้องขออภัยนะ เลื่อนลงมาหาคำว่า Windows Update นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น Manual คำเหมือนผมนะครับ ก็วิธีเช็คก็ Property มันมานะครับผม ถ้าใครที่ขึ้นว่า Disable อยู่แสดงว่า Windows Update คุณถูกปิดอยู่นะครับ คุณถูกปิดอยู่แล้ว มันไม่ดีนะครับ คุณต้องเปิดมันนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถซ่อมไฟล์ได้ อัปเดตอะไรต่างๆได้นะครับผม ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Windows แท้เถื่อนหรือยังไม่ใส่คีย์ สามารถอัปเดตได้หมดและดีกว่าด้วย ดีกว่าคุณไม่อัปเดตด้วยซ้ำ เพราะว่าเหมือนกับเกมนะครับ ผมเปรียบเทียบเหมือนกับเกมเหมือนกับโปรแกรม ถ้าไม่มีการอัปเดตใหม่ๆ หรือแก้ไขบั๊ก คุณก็จะเจออยู่อย่างนั้น ถูกไหมครับ แต่พอ Windows Update มันอาจจะแก้ไขบั๊กหรืออัปเดตอะไรใหม่ๆให้กับเรานะครับ แต่แน่นอนของใหม่มันก็อาจจะมีปัญหา คุณก็ต้องเข้าใจมันนิดนึงนะ นิดนึงนะครับ แต่มันอัปเดตดีที่สุดครับ ผมอัปเดตมาตลอด ผมไม่ค่อยจอฟ้า หรือไม่เคยเลย ใช้คำว่าไม่เคยก็ได้จอฟ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแค่ manual แล้วกดโอเค ให้มันเป็น manual นะครับ ถ้าใครที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า manual ได้ หมายถึงว่า เอ่อ คุณเขาเรียกไง คุณ refresh มันอะแป๊บนึงนะ คุณลองเข้าใหม่อีกทีนึงนะครับ ลองเข้าใหม่อีกทีนึง มาเช็คดูว่ามัน manual ไหม ถ้ามันเขียนคำว่า disable อยู่โดยที่คุณไปเปลี่ยน manual เมื่อกี้นี้ แสดงว่าคุณ Windows ลง Windows เนี่ยมาจากร้าน ซึ่งร้านเขาจะปิด Windows Update ไว้ให้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหวังดีหรือยังไงนะครับ ผมหวังดีแต่มันประสงค์ร้ายนะครับ เพราะว่าลูกค้าอาจจะไปบ่นกับเขาว่าเออจอฟ้าแล้วเออพนักงานก็เข้าใจว่าแบบ Windows Update ทำให้จอฟ้านะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยปิดให้นะครับ ปิดโดยไม่สามารถเปิดให้ได้เนาะผมก็จะมีโปรแกรมมาปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไฟล์ตัวนี้ให้นะครับผม อ่าก่อนก่อนเข้าคลิกขวากด run as admin นะ อย่าลืมนะครับ run as admin แล้วก็เนี่ย enable update กด apply ถ้ามันให้รีเครื่องก็รีเครื่องนะครับ ถ้าใครที่จะปิดจริงๆผมไม่แนะนำให้ปิด เนี่ย ถ้าที่ร้านเขาจะกด disable แล้วก็กด protect คือคุณไม่สามารถเปิดด้วยด้วยแบบธรรมดาได้แบบอย่างเงี้ยได้นะครับ คุณต้องใช้โปรแกรมช่วยเปิด เช่นโปรแกรมนี้มา enable มันนะครับผม นั่นแหละก็เดี๋ยวผมอัพอัปโหลดให้ Windows Update Blocker เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถ enable มันได้ หรือถ้ายัง enable มันไม่ได้อีกแสดงว่าคุณโดนอะไรที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ แนะนำให้ลง Windows ใหม่ด้วยตัวเองนะ เพราะผมก็ไม่รู้วิธีแก้จริงๆ ผมเพิ่งจะเจอเมื่อไม่นานนี้นะครับสำหรับวิธีแก้ตัวนี้อ่ะเมื่อเราเปิดมันได้เรียบร้อยแล้ว ปรับให้เป็น manual นะ ผมแนะนำปรับให้เป็น manual ไม่เอา auto นะครับ ไม่เอา auto นะ พอ manual แล้ว manual แล้วนะครับผมกดลากให้เป็นแถบคลิกขวา Copy นะครับ และคลิกขวาที่ปุ่ม Start กด PowerShell ในวงเล็บ admin มานะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ตัวข้างบนนะ ตัวนี้ กดปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ปกติผมจะให้ทำใน ซี เอ็ม ดี ถูกไหมครับ ซี เอ็ม ดี ซึ่ง ซี เอ็ม ดี เนี่ยมีปัญหา มัน มันไม่เป็นแอดมินมากพอนะครับ เนี่ย พยายามเช็คด้วยนะครับว่าเป็นแอดมินหรือยังนะ พอเป็นแอดมินแล้ว คลิกขวาหนึ่งทีมันจะวางโค้ดลงไปเลยนะครับผม แล้วกด enter ที่แป้นคีย์บอร์ด หลังจากนั้นนั่งรอให้เปอร์เซ็นต์มันครบร้อยนะครับ ถ้ามันค้าง ถ้ามันค้างแนะนำให้รีเครื่องก่อนแล้วมาทำใหม่นะครับผม หรือถ้าคุณไม่สามารถใช้โค้ดนี้ได้ให้ใช้โค้ดนี้ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกก่อนก็ได้ เนี่ยอันนี้คือเขาสอนวิธีการเข้าตัวนั้นนะเนาะ ซี เอ็ม ดี แต่ผมเอาตัวนี้เลยง่ายดี คลิกขวาปุ๊บจบเลย เกิดเปิดขึ้นมา ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ ใช้ไม่ได้ก็ตัวนี้ก่อนนะครับผม <coughs> นี่ ถ้าขึ้นมา success แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อคือตรงเนี้ยต่อให้ไม่มีไฟล์เสียหรือมีไฟล์เสียมันก็จะขึ้น success นะครับเฮ้ยโอเค กดลากเหมือนเดิม copy คลิกขวากด enter อยู่ที่ความไวของเครื่อง อยู่ที่ความไวของ เอส เอส ดี อยู่ที่ความไวของ hard disk นะครับ ว่าจะไวขนาดไหน อันนี้คือวิดีโอการซ่อมไฟล์ Windows เบื้องต้นนะครับ มันไม่สามารถแก้ได้ทุกอัน ย้ำไว้เลยนะว่าไม่สามารถแก้ได้ทุกอัน ย้ำไว้เลยย้ำไว้ อ่า success แล้วนะครับ success แล้วก็คือผ่านนะครับ ซ่อมผ่าน สองอันนี้ซ่อมผ่านแล้ว ตัวโค้ดสุดท้ายนะครับ ใครที่ใช้สองอันแรกไม่ได้ให้ใช้อันนี้ก่อน แล้วค่อยมาใช้สองอันแรกทีหลัง แล้วก็ต่อด้วยอันนี้อีกรอบนึงก็ดีนะครับ เหมือนพยายามทำซ้ำให้มันขึ้น success นะครับ แต่ตัวโค้ดเนี้ยถ้าไม่ขึ้น success มันจะขึ้นอีกคำนึงนะครับ ก็คือคำธรรมดา ผมไม่แน่ใจว่าคำนี้หรือเปล่า ขออนุญาตเลื่อนสักเล็กน้อย เนี่ยคำนี้ครับ คือ not file คือไม่สาหาไฟล์ไม่เจอ คืออาจจะไม่มีไฟล์เสียเลยอะไรเงี้ยครับ Windows Resource Protection this not file any เนี่ยเนี่ยคือไม่สามารถหาไฟล์อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเราลองแปลนะอ๋อไม่ใช่แปลตรงนี้สิ อืม ก็คือไม่เจอไฟล์ที่ทำให้ Windows ไม่สมบูรณ์เนี่ย คือไม่เจอ ก็ดีแล้วนะครับ ดีแล้วเนี่ย แต่คือผมไม่ได้มาตอบเขาเพราะว่าผมติดงานอย่างอื่น แล้วก็ลืมตอบไป ขอขอขออภัยยิ่ง จะมีเสียงแทรกนะครับสำหรับไมค์นะครับ เนี่ย คือ คือถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่เจอไฟล์อะไร แสดงว่า Windows คุณสมบูรณ์แล้ว แต่ขึ้นคำว่า successfully แสดงว่ามันซ่อมไฟล์สำเร็จ อันนี้คือสองคำของตรงนี้นะครับ successfully repair repair ก็ R E P A R มั้งครับ repair อะไรสักอย่างนี่แหละ คือซ่อมสมบูรณ์นะครับ ซ่อมสมบูรณ์ นี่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 อันนี้คือของของผมเนี่ย อันเนี้ยแสดงว่า Windows สมบูรณ์แล้วนะครับ อืม ซ่อมแซมสมบูรณ์ นี่ซ่อมแซมสมบูรณ์ภาษาอังกฤษ อืม ก็อันนั่นแหละ successfully เอ่อ success repair นะครับคำว่า repair เนาะ ส่วนส่วนคำอื่นๆก็แสดงว่ามันไม่สามารถซ่อมได้ ซึ่งถ้าลง Windows เองเนี่ย มันจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นคำนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ success คือผ่านซ่อมแล้วอะไรอย่างนี้ ก็มีเท่านี้ครับ ใช้ไม่ได้ก็ลองวนวนซ่อมซ่อมวนวนสามโค้ดนี้ดูก่อนเนาะ ให้มัน success ทั้งหมด มีเท่านี้ครับสำหรับการซ่อมไฟล์ Windows ส่วนผมจะมาพูดเพิ่มเติมคือโค้ดจอฟ้าที่คุณพบมันจะเขียนว่า stop code แล้วก็ตามด้วยโค้ดบอกคุณ ก็ลองเอา ถ้าเก่งอังกฤษหน่อยหรือว่าอ่านออก อ่านสามารถจับใจความภาษาได้นะครับ เอาโทรศัพท์เนี่ยสแกน คิว อาร์ code ไปอ่านได้เลย หรือพิมพ์ตัวเนี้ยเนี่ยทางโค้ดเนี่ยเห็นไหมครับ และกด กด search Google นี่แหละนะครับ แล้วหาอ่านดูนะครับผม หรือถ้าถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็วิดีโอดูนะครับ ลองดูหลาย ๆ อย่างนะครับผม วิดีโอเนี่ยก็พยายามเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้า like มากกว่า dislike เนี่ยโอเคน่าเชื่อถือเนาะแล้วก็วิวเยอะๆหน่อยนะ มันจะได้น่าเชื่อถือหน่อยนะครับอืมถ้า dislike เยอะแสดงว่ามันไม่ work คือของฝรั่งถ้ามันบอกว่า it work ผมขออนุญาตกดขออนุญาตคุณนี้นะครับ เนี่ย คือแสดงว่าน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็โหวิวเขาเยอะมากนะครับ มันจะมีคำว่าเอ่อ thank you อ่านี่คือได้แน่นอนนะ thank man อะไรเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ thank you อ่า จะมีคนพูดว่า it work ใช่ไหม don't work อ่าเนี่ยเนี่ยคำถ้าถ้าคำว่าเนี้ยคือไม่ไม่ work สำหรับเขา แต่พอเขาใช้แบบแอดมินปุ๊บได้เหรอ หรือไง ไม่เข้าใจ work เนี่ยคือแสดงว่าเออมันผ่านนะ แต่คนนี้เขาทำไม่ผ่านผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองสังเกตคำนะครับ ถ้ามีโค้ดแบบนี้ก็ Copy มาใน Google วางและหาวิดีโอง่ายสุดนะครับ แล้วก็ดูดูดู หรือว่า stop code ก็อย่างที่ผมบอก เอา stop code ตรงนี้มาค้นใน Google นะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าจอฟ้ามีเป็นร้อยเป็นพันโค้ด ผมไม่สามารถแก้ไขได้ทุกอันจริง ๆ อย่างแรกเราก็ต้องลง Windows เอง เพื่อให้มั่นใจว่ามันสมบูรณ์แน่นอน แล้วก็มาซ่อมไฟล์ดูนะครับ ไฟล์ Windows จะไม่ไม่มีปัญหานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นการอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาด้วย เพราะว่าคลิปเก่าผมยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ มีหลายคนติดปัญหามากมาย นี่ผมก็ทำมาแก้แล้ว แล้วก็จะทำวิดีโอตัวนี้ซ่อนไว้ แล้วก็อัพวิดีโอตัวเนี้ยมาแทนที่ ก็เสียดายอยู่นะ เพราะว่าวิดีโอผมไม่ค่อยมีใครดู แล้วก็นานๆทีจะมีคนดูประมาณเนี้ยนะครับ ก็เสียดายเสียดายจริงๆ ในหลายๆวิดีโอที่ผมกดซ่อนนะครับ ผมก็ต้องทำมาใหม่เนาะอันนี้บ่นนิดหน่อย โอเค หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชม และสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองได้ต่อไปนะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นแค่เบื้องต้น ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ผมต้องการมากๆเลยช่วงนี้นะครับ เพื่อทำงานพวกนี้ต่อทำผมทำฟรีๆนะมาลง YouTube ของคุณแค่กดดูเนาะ มันอาจจะมีโฆษณาบ้างก็นั่นแหละ แต่ผมไม่วางมั่วซั่วแน่นอน ผมแค่กด auto เลยนะครับ ผมไม่วางแบบเป็นแบบอันนั้นเลยอะเป็นเยอะๆอะไรเงี้ย ผมเอาใครอยากช่วยช่วยประมาณนั้นนะครับ ผมช่วยคุณ ผมก็อยากให้คุณช่วยผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe Like Share DemonKinGz Channel ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook เอ่อ DemonKinGz Channel กดไลค์แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม YouTube DemonKinGz Channel นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก DemonKinGz Channel ทั้งการโพสต์ การโพสต์ในเฟซแล้วก็อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ